เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่งของเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงเวลาตีสอง มีชายผิวขาวเปลือยกายเต้นรำตีกลองบองโก้ และเปิดเพลงเสียงดังสร้างความรำคาญแก่เพื่อนบ้าน ภายหลังจึงทราบชื่อชายผิวขาวคนนั้นว่าเป็นแมคคอนาเฮ นักแสดงวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่อยู่ในสภาพเปลือยกาย บนหัวโพกด้วยผ้าพันคอของมหาวิทยาลัยเท็กซัส เดินตีกลองบองโก้เคล้าเสียงเพลงไปรอบๆบ้าน ด้วยอาการครึ้มอกครึ้มใจ จนกระทั่งเมื่อตำรวจเข้ามาขอตรวจค้นบ้าน จึงพบว่าในคืนนั้นเขาเมากัญชา แถมในบ้านยังตรวจพบกัญชา และบ้องแบบครบครัน เขาจึงถูกจับกุมในข้อหาครอบครองกัญชา อุปกรณ์ และขัดขืนการจับกุม ถูกพาไปคุมขังหนึ่งคืน ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวด้วยเงินประกัน หนึ่งพัน เหรียญ หรือประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท จากข้อหาขัดขืนการจับกุมข้อหาเดียวเท่านั้น